สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนครับ อยู่กับผมครับโกบอย100เรื่องรายงานตัวเหมือนเดิมครับ วันนี้พาเพื่อนๆดูเทรลเลอร์ 12 ล้อของเรานะครับ นี่ครับ เจ้า 12 ล้อ ชมหน้าชมตาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ได้ทำสีใหม่นะครับ ก็สีเดิมรู้สึกว่าจะซีดลงไป ก็ทีมงานหรือน้องชายผม ได้ทำการสาดสีใหม่ครับ เก็บสีใหม่พ่นรองพื้นแล้วก็ทำการขัดใหม่เลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะกลับมามืดนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากผมต้องเดินทางทำงานที่สระแก้วนี่ครับ ให้เพื่อนๆดูสภาพครับ ต่อเองใช้เองนะครับนี่ครับ บรรยากาศยามค่ำคืนอยู่ที่โกดังนะครับ ตอนนี้ สร้างกันเองนะครับ โกดังนี้ก็ช่วยกันสร้างกับน้องๆและทีมงานนี่ครับทำสีใหม่ก็จะออกมาดูสดใสนะครับทำให้สวยงามก็ให้เพื่อนๆได้ติชมกันด้วยนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าคันนี้ อันนี้ก็พร้อมย้ายนะครับ วันอาทิตย์นี้จะเดินทางไปที่สระแก้วนะครับ ย้ายเจ้าตัวนี้ไปครับ 78 US ของเรานี่ครับชมหน้าช่างใหญ่นั่งรออยู่ครับลีโอลีโอลีโอรอเวลาครับ ครับตอนนี้ก็ยกหัวไว้นะครับ เนื่องจากไม่ได้มีอะไรคุมนี่ครับ สภาพเครื่องเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก็จะฝุ่นเยอะนิดนึงครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูว่าเครื่องอะไร เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังว่าเสียงเครื่องโหดแค่ไหนครับสภาพโดยรวมครับตัวนี้ซื้อมาสร้างเองนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปที่แล้ว ก็จะมีเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ตัดสอดทุกตัวนะครับ เนื่องจากของเราเองทำงานด้านนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว งานเหล็กงานก่อสร้างอะไรพวกนี้ ครับบรรยากาศโดยรวมเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูด้านท้ายนะครับนี่ครับทำสีใหม่ก็จะสดใสประมาณนี้ครับกุญแจอยู่ในรถป่ะ ติดเครื่องสักหน่อย ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เดี๋ยวน้องชายบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอเก็บงานอีกครึ่งวันก็จะเรียบร้อยเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็จะพร้อมเดินทางย้ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหากุญแจเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันครับ นะครับพาเพื่อนๆมา ติดเครื่องฟังเสียงเครื่องนะครับนี่ครับ ฟังเสียงเดินหอบของท่อไอเสีย ตัวนี้คันนี้ เครื่องเดิมที่ผมซื้อติดมาเป็น แดวู320นะครับ เครื่องตัวนี้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเครื่องไม่นิยมนะครับ ฟังเสียงท่อก็รู้ครับว่าโหดแค่ไหน รถใช้งานครับสร้างเอง คันนี้ซื้อมาสร้างเองเกือบทั้งคันนะครับ มันจะมีสภาพที่ผมเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้ สภาพเป็นไงย้อนกลับไปดูในคลิปต้นๆกันได้นะครับแรกๆ เครื่องแดวูตอนนี้ทุกคนมองว่าไม่มีราคานะครับด้วยค่านิยม แต่สำหรับผมผมมองว่าเครื่องอะไรก็ใช้ได้นะครับคือจริงๆแล้ว เราไม่มีตังค์ซื้อ P11 นะครับจริงๆแล้วถ้าเครื่องแดวูเนี่ยครับ เดิมทีแล้วถ้าย้อนกลับไปสัก5 ปีหรือ7 ปีแดวูนี่ดังที่สุดนะครับรถบ่อดิน10 ล้อ ที่ขึ้นจากบ่อส่วนมากต้องวางเครื่องแดวูทุกคันครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเครื่องแดวู แดวูจะมีทั้งเครื่องเขียวเครื่องแดงนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องแดง เทอร์โบใหญ่ เนี่ยครับสภาพ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับเสียงอาจจะไม่ชัด นี่แหละครับ สภาพเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณ3 ปีไม่มีปัญหานะครับอะไหล่มีทุกชิ้นสำหรับแดวู ไปได้เลยครับเชียงกงรังสิตร้านพี่จะเอาเครื่องกี่ตัวเพื่อนๆจะเอาเครื่องตัวไหนอะไหล่มีทุกชิ้นครับราคาไม่แพง แต่ค่านิยมผมว่าตอนนี้น้อยเพราะสู้ P11 ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูภายในครับไว้ลงหัวนี่หนู เดี๋ยวผมให้น้อง ยกหัวลงดูกันครับเราจะดูสภาพ กับการที่เราทำมา นี่ครับน้องชาย ทำเองครับทำคนเดียว ทุกอย่างต้องมีความมานะและอดทนครับ ไม่มีอะไรสำเร็จมาได้ง่ายๆ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหัวไฮดรอลิกนะครับใช้ตัวกดสวิตช์ด้านนี้ นี่ครับ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ นี่ครับสภาพการปรับแต่งก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ แล้วแต่ใครชอบสไตล์ไหนผมชอบสไตล์นี้ผมก็จะแต่งประมาณสไตล์นี้นะครับ เราไม่ได้ ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าของเราโดดเด่นหรือว่าของเราดีนะครับเราให้ดูเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ทุกครั้งว่าดูที่ความแตกต่างดูที่สไตล์การแต่งนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าตรงไหนสวยตรงไหนดีอะไรแบบนี้ครับ กันชนตัวนี้ก็จะเป็นยื่นย้ำหมุดนะครับ เดิมทีจะเป็น เลสนะครับกันชนโปรเฟียแต่ผมได้ทำการถอดออกผมชอบสไตล์นี้ ตกแต่งไฟใส่หมวก ทำการ paint เพราะว่าส่วนมากเราจะ paint เกือบทุกคันครับรถที่อู่ที่โกดังเรา นี่แหละครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูภายในครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายใน นะครับพาเพื่อนๆดูภายในครับอันนี้ภายนอก แต่ส่วนที่ paint นี่ผมจ้างช่าง paint มา paint นะครับนี่ได้ทำการ paint ส่วนตัวของเราเดี๋ยวพาดูสภาพภายในครับ คันนี้ผมไม่ได้ขับนะครับน้องๆขับเนี่ยครับสภาพภายใน ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็มีพรมมีอะไรเดี๋ยวผมพาดูฝั่งคนขับดีกว่า เสียงเครื่องก็จะเดินหอบประมาณนี้นะครับ แต่คันนี้ตอนผมขับก็วิ่งดีนะครับ วิ่งดีมากครับ นี่ครับพาดูภายในกันเลยครับ นี่ครับ สวยไม่สวยดูเอาครับเพื่อนๆ ภาพอาจจะ หมุนไปหมุนมานะครับเนื่องจากผมเป็นมือใหม่อย่างที่ผมแจ้ง นี่นะครับ สภาพพวงมาลัยสภาพคอนโซลพวกนี้ถือว่าสดนะครับ รถคันนี้ ผมดูแลรักษาอย่างดีนะครับ เนี่ยครับ ทุกคนก็จะติดอยู่แค่ที่เครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องไม่ใช่ P11 ส่วนตัวผมอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆว่า จะเป็นเครื่องตัวไหนก็ได้ถ้าเราดูแลเอาใจใส่การซ่อมบำรุงรักษา ผมว่าทุกตัวการใช้งานผมว่าลงตัวหมดแหละครับ ถ้าเราตามค่านิยมมากๆเราก็ไม่ไหวครับเราต้องดูที่กำลังทรัพย์ส่วนตัวผมเองทุนน้อยครับ เพราะผมต้องใช้หลายอย่างในเครื่องมือเครื่องจักรการก่อสร้าง ผมก็เลย เลือกที่ตัวที่ใช้ได้ครับ นี่ครับเราตันเลส ติดตั้งเองนะครับ โดยช่างเจ้าประจำนะครับด้านข้าง ก็นี่แหละครับ ร้านนี้เลยครับช่างปุ้ยถ้อยเสียบ้านบึงนะครับทำงานฝีมือครับละเอียดทุกขั้นตอน ก็จะเป็นร้านประจำของเรารวมถึงท่อไอเสียด้วยนะครับ งานต่างๆขากระจกอะไรพวกนี้ครับ ทำที่ช่างปุ้ยท่อไอเสียครับผมว่างานฝีมือแกละเอียด ส่วนเราอยากได้ตรงไหนปรับแต่งยังไงก็บอกช่างได้เลย ตามที่เราต้องการ ที่จริงผมว่า ผมอยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูในช่วงตอนกลางวัน แต่ผมเองเวลาน้อยครับผมต้องเดินทางแต่เช้ากว่าจะกลับมาถึงโกดังก็ ใช้เวลาพอสมควรแหละครับ นี่ครับ เหมือนกันครับสองด้าน ยางด้านหน้าก็ นี่แหละครับโอตานิ 11R 22.5 นะครับสองคันหน้าผมใช้โอตานิ ส่วนด้านหลังก็ เป็นยางพันปกตินะครับ ทั้งหมด ตอนนั้นที่ผมซื้อมาก็ทำการเปลี่ยนยางทั้งหมดก็อยู่ที่ 12 เส้น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะหมดไปประมาณ 70,000 เศษๆนะครับ เพราะผมยกหมดเลย เจ้าตัวนี้ข้อได้เปรียบของเขาก็นี่เลยครับ ถังน้ำมัน ถังนี้ประมาณ 400 ลิตรนะครับ อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วบอกถ้าลูกน้องผมปั่นหมดเนี่ย ถัง 200 ลิตรเนี่ยไม่พอครับ เจ้าถังเนี่ย2เท่า เพราะว่าคันนี้ตอนที่ผมซื้อมาเคยเป็นรถล่องมาก่อนครับ นะครับ ตอนนี้ก็เหลือเก็บสีอย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศด้านหน้าโกดังนะครับ นิดนึง เจ้าตัวนี้ ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ย้ายกลับวันอาทิตย์ เนื่องจากพอดีผมได้ทำการย้ายคนงานกลับไปหมดแล้ว เวลาเสร็จงานเราก็จะย้ายกลับเข้าที่โกดังนะครับ ส่วนเจ้าอีกคันหนึ่ง100รุ่น5ของเราก็ทำการตรวจเช็คอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไป ดูอีกทีหนึ่งในวันที่ผมกลับมาวันๆเพราะว่า คันนั้นเราได้ส่งหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพราะว่าเนื่องจากผมเอง เวลาน้อยแล้วก็ความรู้ไม่ถึงครับ ครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ที่อู่ของเราหรือโกดังเล็ก ๆ ของทีมงานเรา ด้านข้างก็จะเป็นบรรยากาศ ท้องนานะครับบ้านนอกครับนี่แหละครับ ก็จะมีเสียงเขียดเสียงกบ นะครับ ผมก็ต้อง ตรงไหนดีไม่ดีฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อไป เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เสียสละเวลาหรือมีความชอบในการดูคลิปที่ผมทำก็อย่างที่ผมแจ้งเหมือนเดิมนะครับ ผมเป็นมือใหม่จริงๆนะครับ ในการทำคลิปหรือตัดต่อ อันไหนดีไม่ดีแนะนำติชมผมได้ ก็คลิปนี้ก็ จากกันไปด้วยบรรยากาศค่ำคืนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนพักผ่อน กันอย่างมีความสุขหลังเวลาเลิกงานทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี